ทุกคนครับผมไปเห็นโพสต์นี้มา ดูสิ โอ้ จริงเหรอ เนี่ยวันนี้ผมมีแป้งมานี่ แป้งเด็กแคร์ซึ่งผมจะไปลองดูว่าถ้าผมเอามาทาบนหน้าผมเนี่ยหน้าผมจะหล่อขึ้นไหม ก็ ไปดูกันเลยครับทุกคน <coughs> อันนี้นะมันมันมันฉุน เยอะไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห นึกว่าน้ำตาลไอซิ่ง ลองลองมาดู หน้าอย่างขาว ผมบอกว่าผมเป็นเปรตปะเนี่ย นี่ผมเป็นตัวอะไรเนี่ยหน้าขาวเกินเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ว้า ผมมางานฮาโลวีนหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมมาไหนโอ้ my god ทุกคนครับ ผมว่ามันมันเกินไปทุกคนครับจุกด้วยสิมันไรจุอ่ะไปมาร์กหน้ามาหรือเปล่าเนี่ย หน้าตายไม่เหมือนอะไรเลยอะ ผมว่า เขาหลอกเราครับทุกคน โดนหลอกแล้ว ผมเป็นผีวะเนี่ย โอ้แป้งเต็มหน้าเลยไม่น่าปีบเยอะเลยโอ้เกินไป ผมรู้สึกว่าเขาหลอกเราครับผมอย่าไปทำตามนะครับผมเพราะว่าผมมันไม่รู้อะไรเลยไม่รู้เลยแหละ อุ้ย เอาอีกแล้ว ไม่เอานะ อุ้ยภูเขาไฟภูเขาไฟระเบิดโอ้โหทุกท่านทุกคนดูดูข้างล่างเนี่ยเกินกระดาษมากดูดิโอ้ โอ้ดูสิ โอ้โหเกินไป เกินไป เกินไปจริงๆทุกคนครับก็ คลิปนี้จะต้องจบหมดแล้วทุกคน สำหรับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆหนึ่งนาทีกว่าเองก็แล้วเจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดี